สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวนะครับ หลังจากที่พี่ทำการใช้งานกับมือถือทั้ง สาม ตัวนี้นะครับ กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงครับ กับราคาที่โคตรคุ้มจาก Tecno Infinix และ POCO นะครับผมสำหรับในปี สองพันยี่สิบหก ทั้ง สาม ตัวนี้ยังน่าซื้อน่าใช้งานไหม กับงบ rate ไม่เกิน สองพัน นะครับ กับเจ้าตัว Tecno Spark Go สอง ซึ่งพี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มากับราคานะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาเต็มคือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ตัว Infinix Smart สิบ ที่พี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ จากราคาเต็มคือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ตัว POCO C เจ็ดหนึ่ง ที่พี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาเต็มคือ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการกดสั่งซื้อทั้ง สาม ตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผมตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ทางแอปฟ้าหรือแอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ที่พี่ทำการกดสั่งมาก็ใต้คลิปนี้ มาดูว่าทั้ง สาม ตัวนี้กับมือถือน่าซื้อน่าใช้งานในปี สองพันยี่สิบหก จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมกับเจ้าตัว Tecno Spark Go สอง ให้ดูก่อนว่าในการดีไซน์นะครับ มีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ ซึ่งเก็บ detail กับการออกแบบฝาหลังถือว่าทำออกมามีความสวยงามจริงครับ กับตัว body ของตัวด้านหลังนะครับนี่ ถือว่าสวยมาก ซึ่งพีชอบกับตัว body และตัวผิวสัมผัสของตัวในการจับมา ตัวนี้ให้มากับความบาง แปดจุดสาม มิลลิเมตร กับตัวน้ำหนักให้มาประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กรัมนะครับ ก็ถือว่า body ในการพกพาก็ถือว่าพกพาได้ง่ายมาก หน้าจอถือว่าทำหน้าจอออกมาได้สีสันมีความสวยงามจริงครับ กับหน้าจอให้มา หกจุดหกเจ็ด นิ้ว กับหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ ผมนี้ซึ่งทัชกดบอกเลยว่ามีความ smooth จริงครับ กับตัว Android เวอร์ชันสิบห้า กับกล้องหน้า แปด ล้าน มีไฟแฟลช แอล อี ดี แล้วก็กล้องหลัง สิบสาม ล้าน มีไฟแฟลช แอล อี ดี ให้เรามาเรียบร้อย ก็ถือว่าสเปคให้มาเพียงพอจริงครับ กับแบตให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมด้วย fast charge ให้มา สิบแปด วัตต์นะครับนี่อันนี้คือดีไซน์ของตัวเครื่องแล้วก็ด้านข้างเป็นปุ่ม power สามารถทำการปลดล็อกโดยการสแกนนิ้วมือที่ปุ่ม power ตัวนี้ก็มีให้เรามาเพียบพร้อมครับผมก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยสำหรับตัวสเปคของตัวนี้นะครับนี่อันนี้คือการดีไซน์ของตัวเครื่องมีความสวยงามในการออกแบบจริงครับเก็บ detail ได้อย่างลงตัวมากอันนี้พี่ขอชื่นชมในการออกแบบของตัวนี้ผมที่ทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมากครับผมหลังจากพี่ทำการใช้มาลำโพงสองตัวเป็นลำโพงคือ ดี ที เอส นะครับก็ถือว่าให้มาเพียงพอจริงมาดูตัวนี้จะเป็นอะไรบ้างสับตัวผมตัวนี้คือเจ้าตัว Infinix นะครับผม Smart สิบ กับมือถือที่บอกเลยว่าสเปคให้มาจัดเต็มเช่นเดียวกับตัว Tecno Spark Go สอง เลย Go สอง ให้มาคือแรมที่พีใช้คือแรมสี่กิกนะครับผมกับความจุรุ่นแบบเลยคือความจุ หกสิบสี่ นะให้ดูก่อนนี้ให้ดูรุ่นเบสมันที่พี่การใช้งานอยู่นะครับผมนี่ครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะกับตัวแรมสี่กิกนะครับอันนี้ให้ดูก่อนว่าในการดีไซน์ซึ่งจะมีความใกล้เคียงกันจริงนะของ Tecno ส่วนตัวนะใครชอบแรมเยอะก็ไป Tecno อันนี้เริ่มต้นคือแรมสามกิกนะครับของตัว Infinix แต่ก็ถือว่าดีไซน์ก็มีความสวยงามทุกอย่างตัวรอมตัวแรมคือมีความใกล้เคียงกันมากมีความลื่นไหลใกล้เคียงกันจริงเพราะว่าเป็นแบรนด์พี่เป็นแบรนด์น้องนะครับผมทั้งคู่นี้ส่วนตัวนะพี่ชอบในการจับแล้วก็หน้าจอในการสัมผัส Tecno ก็ถือว่าทำออกมาดีมาก Infinix ก็ถือว่าทำออกมาดีมากคือสามารถเรียกเลยว่าใครชอบตัวไหนทั้งสองนี้ที่ว่าคุณสมบัติใกล้เคียงกันมากนะครับให้ดูก่อนว่าดีไซน์และความสวยงามของตัว Infinix Smart สิบ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมของตัวนี้เนาะนี่อันนี้คือการดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับก็ถือว่ามีความสวยงามในการออกแบบนะครับเก็บ detail ของตัว body ได้อย่างลงตัวมากอันนี้พี่ขอชื่นชมในการออกแบบของตัว body ที่มีความสวยงามกล้องหลังให้มา แปด ล้านเป็น auto focus กล้องหน้า แปด ล้าน สามารถบันทึกวิดีโอได้ สอง เค สามสิบ เฟรม ทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังนะครับผมตัวนี้ซึ่ง ซี พี ยู ให้มาทั้ง สาม ตัวนี้ ซี พี ยู รุ่นเดียวกันนะผมตัวนี้คือ Unisoc ที เจ็ดสองห้าศูนย์ Octa Core กับ Android เวอร์ชันสิบห้า เหมือนกันทั้ง สาม ตัวนะครับนี่อันนี้คือความบางความบางให้มา แปดจุดสาม ทั้ง สาม ตัวนี้ความบางให้มาเท่ากันคือ แปดจุดสาม มิลลิเมตรนะครับแล้วก็น้ำหนักคือเฉลี่ยไม่เกิน สองร้อย กรัมทั้งสามนี้ให้มาเหมือนกันครับกับตัว body หนักลำโพงสองตัวคือลำโพงตัว ดี ที เอส ครับผมกับหน้าจอให้มาบอกว่าหน้าจอสู้แสงดีมากกับหน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้วกับหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ผมนี้ touch กดมีความ smooth มากแล้วก็สู้แสงให้มา เจ็ดร้อย nit กับแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมด้วย fast charge ให้เรามา สิบห้า วัตต์นะครับ ก็ถือว่าดีไซน์มีความสวยงามแล้วก็ตัวนี้ทำการสัมผัสมาพี่รู้สึกว่า work มากกับการใช้งานตัวนี้ผมซึ่งพี่ใช้งานมาถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควร แล้วก็ดีไซน์ความบางก็จะมีความใกล้เคียงกับเจ้าตัว POCO C เจ็ดหนึ่ง นะครับนี่อันนี้คือความบาง อันนี้จะเป็นแบบมนๆนิดนึงอันนี้แบบเหลี่ยมๆซึ่งบอกว่าตัว body ทำออกมาน้ำหนักก็ถือว่าดูดีมากใช้งานง่ายจริงผมเนี่ยนี่ลำโพงสองตัวนะ กล้องหลังก็ถือว่าดูดีแล้วก็ใช้งานได้ง่ายจริงผมหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมามาดูตัวนี้คือ POCO C เจ็ดหนึ่ง กับมือถือที่ให้มาแบตจะเยอะกว่าเพื่อนนะ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์แล้วก็ fast charge ให้มา สิบห้า วัตต์ ส่วนตัวแบตไม่ได้แตกต่างกันมากก็คืออยู่ได้ หนึ่ง วันเพียงพอมากนะครับผมทั้ง สาม ตัวนี้นะครับผมแล้วก็หน้าจอให้มาสีสันดีมากกับหน้าจอที่ขนาดใหญ่กว่าเพื่อนเขานะครับก็คือ หกจุดแปดแปด นิ้วกับ refresh ให้มาตัวนี้คือ หนึ่งร้อยสิบ เฮิรตซ์ touch กดก็ถือว่ามีความ smooth จริงครับกับตัวนี้รุ่นแรมสามกิกบวกเพิ่มสามกิกกับความจุหกสิบสี่อันนี้ก็แรมสามกิกบวกเพิ่มสามกิกกับความจุหกสิบสี่อันนี้แรมสี่กิกบวกเพิ่มสี่กิกกับความจุหกสิบสี่นะถ้าแรมเยอะก็ตัวเทคโนจะแรมเยอะกว่าเพื่อนหนึ่งกิกนะครับผมอันนี้คือสเปคที่ในการเปรียบเทียบให้ดูนะครับนี่อันนี้คือความลื่นไหลก็ถือว่าทำ ROM ออกมามีความลื่นไหลแล้วก็หน้าจอก็ถือว่าใหญ่จริงครับหน้าจอแบบตัว U หรือว่าตัวหยดน้ำผมบริเวณด้านบนของตัวเครื่องกล้องหน้าให้มาแปดล้านกับกล้องหลังจะมีความคมชัดมากกว่าใครเขาคือ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับผม support Wi-Fi สี่ Wi-Fi ห้า ทั้งสามนี้สามารถทำการ support ได้อันนี้คือ body ผมให้ดูแบบว่าในการเปรียบเทียบของ body จะเป็นอย่างไรนะครับนี่ แล้วแต่คนชอบผมว่าชอบแบรนด์ไหนเนาะส่วนตัวถือว่า body ทำออกมามีความสวยงามเลยกับทั้ง สาม ตัวนี้นะครับนี่เทคโนก็สวย Infinix ก็สวย POCO ก็ถือว่าทำออกมาได้สวยเช่นกันนะครับนี่อันนี้คือโมดูลกล้องนะครับให้ดูกันว่าโมดูลกล้องในความแตกต่างกันจะเป็นอย่างไรบ้าง ก็ถือว่ามีความแบบ ใกล้เคียงกันมากอะในการจัดวางตำแหน่งของตัวกล้องนะครับ ก็ถือว่าดูดีจริงแล้วก็ความบางให้มาเท่ากันนะ กับความบาง แปดจุดสาม มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มีปุ่ม power ในการใช้งานในปุ่มสแกนนิ้วมือ ซึ่งบริเวณด้านข้างเหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็อันนี้มีรูหูฟัง สามจุดห้า ทั้ง สาม ตัวนี้เหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็มีตัวพอร์ต Type C Fast Charge เท่ากันนะผม สิบห้า วัตต์ แต่แบตของเจ้าตัว POCO C เจ็ดหนึ่ง ให้แบตมา ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์ส่วนตัวนะแบตก็ไม่ได้แตกต่างกันหรอกในการใช้งานจริงของผมตัวนี้นะ นี่วิดีโอก็กล้องหน้าผมตัวนี้ให้มาทั้งหมดคือ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะผม สามสิบ เฟรม แต่ตัว Infinix นะผมถ่ายได้เป็น สอง เค สามสิบ เฟรมนะ แต่กล้องที่มีความคมชัดสูงสุดคือเจ้าตัว POCO C เจ็ดหนึ่ง จะมีความคมชัดที่ สามสิบสอง รองมาคือเจ้าตัวผม Tecno นะผม Spark Go สอง แล้วก็เจ้าตัว Infinix ผมซึ่งเอาถ่ายจริงๆนะก็ไม่แตกต่างกันมากมายผมมาดูว่าเฮ้ยหน้าจอจะเป็นอย่างไรบ้างในการใช้งานของทั้ง สาม ตัวนี้นะครับนี่ให้ดูกันหน้าจอ อันนี้คือสีสันของหน้าจอผมที่พีทำการใช้งานมาก็ถือว่าสีสันทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยกับทั้ง สาม ตัวนี้นะครับนี่ให้ดูกันหน้าจอและการสู้แสงนะครับ ก็ถือว่าดูดีมากสำหรับหน้าจอแล้วก็ความสวยงามนะครับนี่ ทำออกมาได้ดีนะ หน้าจอก็ถือว่ามีความลื่นไหลกด touch มีความ smooth จริงครับ กับหน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว หกจุดหกเจ็ด นิ้ว แล้วก็ หกจุดแปดแปด นิ้ว หน้าจอ เอช ดี Plus เท่ากันนะครับ นี่ความลื่นไหล ก็ถือว่า ซี พี ยู ก็ไม่แตกต่างกันมาก เล่นเกม อาร์ วี ต่ำๆแล้วเปิด หกสิบ เฟรม ทั้ง สาม ตัวนี้ทำได้เหมือนกันนะครับ ทุกอย่างเข้าแอปก็ถือว่ามีความใกล้เคียงกันมาก ความเร็ว ความเสถียรก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควร ยู ไอ ก็จะมานี่ผม อันนี้คือ ยู ไอ ของหน้าจอนะครับ นี่สปีนะความสวยงามของ ยู ไอ พี่ว่าตัว Tecno จัดองค์ประกอบของ ยู ไอ ออกมาได้สมมาก เพราะว่ากล้องหน้าเป็นแบบเจาะรูนะครับ นี่ถือว่าดูดีมากอะดีไซน์ก็สวย แล้วก็มีความพรีเมียมลำโพง สอง ตัวด้วย Infinix ก็ทำออกมาได้สวยนะผม นี่ถ้าใครชอบแบรนด์ของ Xiaomi ลองที่ใช้งานได้ง่าย ก็ไปตัว POCO C เจ็ดหนึ่ง แล้วก็กล้องหลังความคมชัด สามสอง ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควร มาดูว่าเฮ้ยทั้ง สาม ตัวนี้กล้องจะมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนะครับ นี่ให้ดูกันตัวกล้องนะครับปึ๊บ อันนี้พี่เขาถ่ายกล้องหลังที่มีความคมชัดที่เป็น normal ทั้งหมดนะครับ นี่ถือว่าชัตเตอร์กดเร็วนะครับผม สัมผัสมา อันนี้คือกล้องหน้านะครับผม นี่ อันนี้กล้องหน้านะครับ ก็ถือว่าทำสีสันออกมาสับพีก็ถือว่าดูดีนะสับกล้องหน้านะครับ ยู ไอ ของกล้องก็ไม่ได้แตกต่างกันมากแล้วนะครับผมแต่ตัว Tecno และ Infinix เนี่ยจะมี ยู ไอ ในการปรับลูกเล่นที่เยอะ แต่บอกเลยว่าตรงๆเลยก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายหรอก ถ้าใช้งานจริงๆนะครับผมอันนี้คือกล้องหน้านะครับ สีสันก็มีความใกล้เคียงกันมาก เพราะว่ากล้องหน้าให้มา แปด ล้านทั้ง สาม ตัวเลยนะครับนี่ ถือว่าตัว POCO ก็สีสันดีมาก เก็บ detail ได้อย่าง work Tecno ก็ถือว่า work มากครับผม คือตัวจบจริงๆนะ Tecno เนี่ย กับงบ rate แบบไม่เกิน สองพัน อ่ะ บางครั้งของราคาอาจจะขึ้นนะครับผม สามพัน เอ้ย สองพัน กว่าบาทก็อาจจะขึ้น ถ้ามีของรีบไปกดเลย เพราะว่าของมันหมดเร็วจริงๆผมกับทั้ง สาม ตัวนี้นะครับ อันนี้คือกล้องหลังนะครับที่พีไปสัมผัสมา สีสันดีมากอ่ะ คือตัว Tecno คือ the best มาก กล้องทำออกมาได้ดีมากๆ โห สีโคตรดีอ่ะ ดูคือเก็บ detail ของสีออกมาคือ work มากครับ โห detail ของสีบอกเลยว่าสุดจริงครับ แล้วก็กล้องตัวนี้ถือว่าดีมากนะสำหรับตัวกล้องให้เรามานะครับ นี่ตัวนี้ก็ดี แต่ Infinix ก็ถือว่าเก็บ detail ของกล้องออกมา มีความใกล้เคียงกับตัว Infinix มากเลยครับ นี่สีสันมีความคมชัด แต่ถ้าใครชอบความสมจริง ความคมชัดแบบสุดๆก็ตัว เดี๋ยวผมตัว POCO ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควร ถือว่ากล้องก็ไม่ได้แตกต่างกันมากหรอก ถือว่าความชัดจะแตกต่างกัน แต่ตัวตัวเซ็นเซอร์ของเลนส์อ่ะมันก็ไม่แตกต่างกันมากหรอกกับ rate ราคา สองพัน นะครับของทั้ง สาม ตัวนี้ มาดูว่าลำโพงจะมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนะครับ ดูครับผมลำโพงในการเปิดสูงสุดนะครับผมนี่พีเปิดให้ดูเลยว่าพีเปิดสูงสุดจริงๆ อันนี้ลำโพงหนึ่งตัวนะครับผมอันนอกนั้นสองตัวหมดนะครับ อันนี้คือปรับ Equalizer ได้ Tecno กับ Infinix ปรับ Equalizer ได้นะครับ อันนี้คือเป็นลำโพง default ให้มา มาดูว่าเสียงจะเป็นอย่างไรบ้างกับลำโพงสองตัวของ Tecno Spark Go สอง นะครับ
You can still go, even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go.
ถือว่าเสียงดังฟังชัดมากเลยครับ มาดู Infinix นะครับผม
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go.
ถือว่าเสียงก็ไม่แตกต่างกันมากกับ Tecno แต่ Tecno จะเสียงดังกว่านิดนึงนะครับผมในความคมชัดของเสียงนะ มาดู POCO C เจ็ดหนึ่ง ครับ
Still go, even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
ถือว่าลำโพงหนึ่งตัวถือว่าใช้ได้นะสับผีถือว่า Xiaomi ให้มาก็ถือว่าเป็นสเปคที่ใช้งานได้ง่าย ฟังก์ชันก็ถือว่าครบแล้วก็จบจริงกับมือถือทั้งสามตัวนี้ ซึ่งพีทำการใช้มาถือว่าจบครบแน่นอนกับตัวสเปคของทั้งสามนี้ ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีทำการกดสั่งซื้อทั้งสามตัวนี้มา เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับผมตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ